วันนี้พระเอกมาแล้วนะคุณตะกี้พี่โยลืมกดอัดโอ้โบกตั้งนานลืมกดอัด ขอไปด้วยนะพระเอกมาแล้ว เมื่อสักครู่นี้ลืมกดอัดนะขออภัยด้วย ร่วมมาแล้วนะครับอ่าน้องนุ่นอยู่ข้างหลัง รอสักครู่นะครับรอสักครู่พี่
รอก่อน ตามมะม่วงให้
ครับน้องนุ่นจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านใน
เมื่อกี้ผมลงจากรถคันนี้มาผม
นั่นเหรอ
ไม่ถูก
นี่ครับรถใครถามรถนี้รถใครนะครับ
รถรถผมเอง
รถน้องมอสนะครับ
ออกออกใหม่เลยอะ
น้องมอส
ตรงตรงต้นไม้ตรงต้นไม้แถวนั้นแหละ
เออ
ได้อยู่กล้องผมได้อยู่ ไกลนะเพราะเขาเล่นบนบนเขาเล่นบนบัลลังก์นะยี่สิบเมตรอ่ะ
ติดไหมติดหัวไหมพอดี อ่าสวัสดีครับ โอ้โหขับซิ่งมากพระเอกเราอะ <laughs> ให้ไปขนของก่อนนะยังไม่หันกล้องไป ซีมารอเยอะนะครับ
เอกบายบายด้วยเอก โอ้ บาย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 ก็ชื่นใจแล้ว
นี่อันนี้ไปไป แป๊บนึง พี่นุ่นเข้าไปแล้วนะเข้าข้างหลัง พี่นุ่นเข้าไปแล้วทุกคนเข้าข้างหลัง พี่นุ่นเข้าไปแล้วนะเข้าข้างหลัง
ไอ้ไอ้นั่น
พี่นุ่นเข้าไปแล้วนะทุกคน ส่วนพี่นุ่นเข้าไปด้านหลังนะครับ แม่ขอขยับหน่อยนะครับแม่ครับขอขยับนิดนึง ดูละ พี่นุ่นขึ้นเวทีไปแล้วนะพี่นุ่นก็ เข้าไปด้านหลังนะครับด้านหลังมาเดินเข้าได้แล้วก็ตัดบ้านเข้าห้องน้ำได้นะครับ เพราะว่าข้างหน้าคนเยอะอาจจะไม่สะดวกขนของเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน หน้างานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชม อ่าสถานที่หน้างานตอนนี้นึงนะสำหรับ เอฟ ซี ที่มารอดูตอนนี้นะ อารมณ์ไปจ้าตัวเล็กลงไปลูก ไปไปจองคิวตรงนู้นครับ วันนี้ครับ
เนี่ยเขามาติดเบอร์แล้วนี่นี่นี่เขามา
เขามาติดเบอร์ให้นะครับคนที่จองคิวเขาแรกมาติดเบอร์ให้แล้วนะ
นี่กำลังติดหมายเลข
บ มาณนี้จ้ะ
ไม่ต้องแย่งกันนะเพราะว่าใคร
เขาก็จะเปิดจองนะครับแล้วก็จองคิวไว้แล้วก็มารันกันเรียกทีละคิวมารันกันเข้าไปนะว่าใครใกล้หนึ่งสองสี่ ครับ สถานที่ก็
หมายถึงว่าถอย
ขยับแถวแถวหน้าค่ะไม่ใช่ขยับถอยหลังแถวหน้าพี่ของพี่อ่ะพี่ขยับอยู่ได้แถวพี่
ของพี่อยู่นี่
ประมาณนี้นะครับ เวทีก็จะสูงนิดนึงครับบัลลังก์สูงเวทีก็จะสั้นนิดนึงนะครับประมาณนี้
บอกอยู่ว่ามันล็อกตามคิวอะพี่หนูก็ลำบากแถว ถ้าเกิดอย่างนี้เดี๋ยวทุกคนก็บอก อ๋อถ้าเพื่อนพี่อ่ะหนูโอเค ห้าคนที่หนึ่งนั้นใช่ไหมอ่ะพี่เป็นบารมี อ่าโอเค
เนี่ย ทุกคนตอนนี้บรรยากาศ อ่า ประมาณหนึ่งทุ่มนะ โอ้โหนี่เรียกคิวแล้วนะครับแถวยาว แถวยาวปรื๊ด โอ้โห นี่สภาพปล่อยคิวแล้วนะครับปล่อยคิวแล้ว
ตามที่ล็อกตามที่นะ
โอ้โห ไม่มีรัดคิวนะครับไม่มีรัดคิว
เดี๋ยวก่อนพี่หน่อยอย่าเพิ่ง ไป
วันนี้เขาที่เล่นเนี่ยเต็มเปี้ยเลย
ให้เราเก็บ ใช่เก็บตังค์ไปเลยไม่ได้เลยไม่ต้องรีบ
ค่อยๆเข้านะค่อยๆเข้านะมันจะเบียดกัน อันนี้เป็น เขาเรียกคิวแล้วนะครับเรียกคิวตามคิว
คิวแล้วเขายังไม่ได้จ่ายหกร้อยพี่น้อยทอนหนูสี่ร้อย
นี่ครับถ้าไม่จัดระเบียบจะแน่นขนาดไหนครับนี่ขนาดจัดระเบียบนะ <laughs> นะครับ วันนี้แล้วก็มี เอฟ ซี นั่นนอกจากพื้นที่แล้วก็มีจากคนอื่นด้วยนี่มีตุ๊กตามาด้วย ตุ๊กตุ๊กตานี่มาให้ใครครับเนี่ยตัวเล็กโอ้หลายคนเลย โอ้โห มีตัวหนึ่ง ขอแบ่งสักตัวหนึ่งได้ไหมครับ ลำลิเกได้อยู่นะขอตัวหนึ่ง <laughs> หลอกเด็กก่อนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น ครับบรรยากาศการ เรียกคิวนะครับก็จะชุลมุนหมุนปุ้ยนิดนึงนิดนึงครับ เก้าอี้จัดเป็นแถวไว้ก็จะเละๆสักหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ โอ้โห ผมว่าเสียวมากเลยเพราะว่าผมตั้งขาตั้งกล้องไว้ข้างหน้ากลัวคนเตะเนื่องจากเขาเอาแถวเสริมเพื่อเหยียบเข้าไปอีกนะ แต่ตอนแรกเขาจะตั้งตรงนี้แถวตรงนี้เขาก็เหยียบลำโพงไปตั้งข้างหน้าทีนี้ติดเลยเดินไม่ได้เอานะผมกลัวขาตั้งกล้องผมมากเลย ประมาณนี้นะครับมาวันนี้ก็มาให้กำลังใจทีมงานกันครับวันสุดท้ายแล้วนะครับของปี อ่าของปีนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่ามาให้กำลังใจกันนะครับ นี่คุณแม่มาตั้งแต่เย็นเลย ซุ้มแรกมาตั้งแต่เย็นเลยครับเนี่ยแม่ครับ โต๊ะ อันนี้โต๊ะ วี ไอ พี นะบัตร สองพันห้าร้อย ครับ ก็ได้โต๊ะที่ใหญ่หน่อย <laughs> บัตร สองพันห้าร้อย ตรงนี้ก็ดีนะ ตรงนี้ บรรยากาศหน้างานตอนนี้นะสดๆนะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ จะพาชมบรรยากาศกัน โอ้นี่ มือตะโพนเราเดินยังเดินยากเลยอ่ะ ครับผม คิวยาวเลยครับยาวเหยียดเลย โอ้ ก็มาจองคิวไว้ก่อนแล้วก็เรียกแถวนะรอเรียกแถวก็จะเป็นประมาณนี้โอ้สุดๆ อ้าวตัวเล็กก็มาดูเขาด้วยลูก ไม่หลับไม่นอนกันนะลูกนะคืนนี้นะ อ่ายิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน
นั่นกันลูกนั่นกัน
ยิ้มหวานก่อน เอ๊ะใครเอ๊ะใคร <laughs> ดูลิเกเขาด้วยลูกดูเป็นแล้วเหรอ ดูเป็นแล้วเหรอ <laughs> มาดูดำดงด้วยวันนี้ตัวเล็กมาดูดำดงด้วย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปชมกัน ประมาณจะสองทุ่มละลิเกจะเล่นละ ให้ดูเพิ่มว่าตอนนี้เวลาจะสองทุ่มแล้วก็ขยายที่เพิ่มนะครับแล้วก็เอาเก้าอี้มาลงเพิ่ม อันนี้ชนกลุ่มน้อยแล้วก็มาแอบอยู่ตรงนี้ ที่กว้างๆก็ไม่อยู่กันมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครไปห้องน้ำก็จะลำบากหน่อยตรงนี้ก็จะมาดักเก็บค่าเข้าห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อยู่ข้างรถพี่นุอนุพี่นุ่นอยู่ในซอยนะครับ ชนกลุ่มน้อยมาหลบอยู่ตรงนี้นะครับทีมงานมาลัยต้องเร่งทำนะเพราะเดี๋ยวไปทานลิเกเร็วๆประมาณนี้ครับอัปเดตบรรยากาศงานให้ชมกันนะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะครับตั้งแต่คลิปตอนแรกถึงตอนตอนนี้สองทุ่มนะครับก็รวบรวมคลิปไปชมกันนะครับ